สวัสดีนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้มาพบกับรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ ครับสำหรับวันนี้เราจะเรียนเรื่องนี้เลยครับนี่ จำนวนนับ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ นั่นเองนะครับอ่าไม่ยากเลย เราจะนับตั้งแต่ สิบเอ็ด ไปถึง ยี่สิบ นั่นเองนะครับอ่ะเราไปดูเนื้อหากันครับ อ่ะมาดูกันครับเนื้อหา อ่าดูรูปนะครับ เดี๋ยวรูปจะค่อยๆขึ้นมาอ่า เดี๋ยวเรารอให้รูปขึ้นมาหมดก่อน เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆดูกันทีละรูปนะครับ อ่ะ เรามาดูรูปแรกเลยครับ รูปแรกนี่เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ นี่เห็นนี่ไหม เป็นรูปอะไรครับ รูปถ้วยครับ นี่เห็นไหมครับว่า เขานับจำนวนนับ โดยแบ่งอะไรไว้ครับ นี่ครับผม กรอบสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับอ่าเรามานับในกรอบสี่เหลี่ยมกันว่ามีเท่าไหร่นะครับอ่าลองดูกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบใช่ไหมครับ ในกรอบมีสิบ และข้างนอกมีกี่อันนะครับ มีอีก หนึ่งใช่ไหม พอรวมกันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย นี่เลยมาตรงนี้เลยครับ เท่าไหร่ครับ สิบเอ็ด นั่นเองนะครับอ่าสิบแล้วเรียกสิบเอ็ดนะครับ ไม่ใช่สิบหนึ่งนะ ไม่ใช่นะ สิบเอ็ด นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นเลขอาราบิก อันนี้จะเป็นแบบเลขไทย อันนี้จะเป็นแบบตัวหนังสือนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูจำนวนต่อไปนะครับ สิบเอ็ด แล้วมันเพิ่มขึ้นมาอ่ะดูต่อไปรูปอะไรครับ ตะหลิวนะครับ รูปตะหลิวนะครับอ่ะดูในกรอบสี่เหลี่ยม โอ้โห เรารู้เมื่อกี้เรารู้แล้ว แสดงว่ามีกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้เนี่ย แสดงว่าในกรอบจะต้องมีเท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ อ่ะลองนับก็ได้ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่า ถูกต้องครับ มีเท่าไหร่ครับ สิบ นั่นเองนะครับ มีทั้งหมด สิบ นะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยม ข้างนอกมีเท่าไหร่ หนึ่ง สอง รวมกันเป็นเท่าไหร่ครับ สิบสอง นั่นเอง อ่า รวมกันเป็นเท่าไหร่ สิบสอง นี่เลขไทยเขียนแบบนี้ และตัวหนังสือเขียนแบบนี้นะครับ อ่า ต่อไปนี่ง่ายเลย แน่นอนว่ามีกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วเป็นเท่าไหร่ครับ สิบแล้ว อ่า ถูกต้องครับ มะเขือเทศนี่สิบแล้ว ข้างนอกมีเท่าไหร่ อ่า นับพร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม อ่า รวมเป็นเท่าไหร่ครับ สิบ บวกกับ สาม เท่ากับ สิบสาม นั่นเองนะครับ อ่าต่อไป ดู ผักนี้ครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมแน่นอนเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับข้างบนห้าข้างล่างห้าเป็นเท่าไหร่ครับ สิบนั่นเองอ่าข้างนอกมีเท่าไหร่เอ่ยนับพร้อมกันหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ สิบบวกกับสี่อ่านับเลยครับนับต่อจากสิบไปเลยนะครับวิธีการบวกคือ สิบก็เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามแล้วก็สิบสี่นั่นเองนี่คำตอบอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับสิบสี่นะครับ ขึ้นไปดูข้างบนกันบ้างเห็นไหมครูลากเส้นมาให้เลยนะครับ นี่น่าจะเป็นรูปอะไรเนี่ยขวดน้ำหรือเปล่าอ่าขวดน้ำสีเขียวๆนะครับ ขวดน้ำขวดนี้มีกรอบสี่เหลี่ยมอีกแล้วเหมือนเดิมเลยแสดงว่ากรอบสี่เหลี่ยมมีเท่าไหร่เอ่ยอ่ะตอบพร้อมกันสิครับ เท่าไหร่เอ่ย อ่าเก่งมากครับกรอบสี่เหลี่ยมมีทั้งหมดสิบนั่นเองนะครับข้างนอกเท่าไหร่นับพร้อมกันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านั่นเองอ่าสิบบวกกับห้าเท่ากับเท่าไหร่ครับสิบเป็นสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่แล้วก็สิบห้านั่นเองนี่คำตอบอยู่ตรงนี้นะครับสิบห้า ต่อไปเรามาดูแอปเปิลกันบ้างครับนี่มีเหมือนเดิมเลยกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้ ตอบให้ชื่นใจดังๆสิครับว่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยเท่ากับ สิบนั่นเองอ่าเก่งมากสิบนะครับ เราไปนับต่อกันเลยครับพอได้นี้สิบปุ๊บเรานับแอปเปิลต่อเลยครับสิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าแล้วก็สิบ หกนั่นเองเพราะฉะนั้นแอปเปิลมีกี่ลูกครับสิบหกลูกนะครับ ต่อไปมาดูโอ้โหนี่จุ้งจุ้งนะครับมันคือกุ้งนั่นเองนะครับถ้าเรียกให้น่ารักน่ารักหน่อยก็เรียกว่าจุ้งจุ้งนะฮะ อ่ะกรอบสี่เหลี่ยม แน่นอนมีกี่ตัวครับ สิบตัวอ่าพอได้กุ้งสิบตัวแล้วเราไปนับต่อเลยครับ มาครับกุ้งตัวนี้สิบเป็นสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบ ห้า สิบหกแล้วก็สิบเจ็ดนั่นเองนะครับ โอ้ง่ายมากเลยต่อไปกระป๋องอ่ามาดูกระป๋องในกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้แน่นอนว่าต้องมีเท่าไหร่ครับ สิบนั่นเองอ่าโหง่ายมากพอสิบแล้วนับต่อเป็นสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดแล้วก็สิบแปดนั่นเองนะครับกระป๋องมีทั้งหมดสิบแปดกระป๋องนะครับ อ่ามาดูกันต่อไปอ่านะครับ รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงโหกำลังวิ่งเลยจิ้ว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 นะครับ อ่า มาดูนี่ก่อนน่าจะเป็นผักอะไรสักอย่างครูก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับ จะเป็นแตงกวาก็ไม่ใช่เอาเป็นว่าเป็นผักแล้วกันนะครับในกรอบมีเท่าไหร่เอ่ยในกรอบมีเป็น สิบนั่นเองนะครับ ข้างนอกมานับพร้อมกันนะครับครูจะขีดแล้วนับพร้อมกันนะอ่ะสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะครับคำตอบคือสิบเก้านะครับอ่ะอันสุดท้ายแล้ว บาสเกตบอลนี่บาสเกตบอลนะครับในกรอบเรามีเท่าไหร่เอ่ย มี สิบนะครับอ่า ศูนย์ไม่เต็มศูนย์ไม่เต็มอ่ามีสิบนะครับอ่าเรามานับพร้อมกันต่อสิบก็เป็นสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าแล้วก็ยี่สิบนั่นเองนะครับอ่าแม้วันนี้เราเรียนไปทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย กี่ตัวครับ สิบตัวนั่นก็คือเลขสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามแล้วต่ออะไรครับสิบสี่ สิบ ห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าแล้วก็ยี่สิบนั่นเองโหง่ายไหม เดี๋ยวครูจะ ชี้ตัวไหนให้นักเรียนอ่านตัวนั้นนะว่าคือตัวอะไรอ่ะครูลองชี้นะตัวนี้เท่าไหร่ครับ อ่าเก่งมากสิบเอ็ดตัวต่อไป สิบสอง สิบสามอ่ะเก่งมากครับ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าตัวสุดท้ายครับ ยี่สิบโอ้โหเก่งมากๆเลยนะครับอ่ะเรามาดูกันนิดนึงนะครับข้างล่างเขาบอกว่า จำนวนสิบถึงยี่สิบเป็นจำนวนที่มีกี่หลักครับสองหลักถ้าหลักเดียวก็อย่างเช่นอะไรครับเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็เลขศูนย์เนี่ยเขาเรียกว่าเลขหลักเดียวแต่ถ้ามีอย่างตัวนี้สิบเอ็ด สิบสองอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเลขสองหลักแล้วอ่าบอกว่าเลขโดดทางขวา ทางขวาคือทางไหนครับ อ่าเดี๋ยวดูเลขตัวนี้นะครับอ่าดูเลขสิบสองของครูนะทางขวาคือตัวนี้นะครับจะเป็นหลักหน่วยนะครับ แล้วเลขโดดทางซ้ายทางซ้ายคือเลขหนึ่งตรงนี้จะเป็นหลักสิบนั่นเองอ่ะดูตัวอย่างครับเห็นไหมช่องสีน้ำเงินมีกี่ช่องครับสิบช่อง และสีส้มมีกี่ช่องครับ หนึ่งช่องรวมกันเป็นเท่าไหร่เอ่ยสิบเอ็ด หลักสิบคือด้านไหนครับด้านสิบคือด้านซ้ายคือตัวนี้ก็คือเลขหนึ่งนะครับ นี่หลักสิบคือเลขหนึ่ง หลักหน่วยคือด้านขวาก็คือตัวนี้ก็คือเลขเลขเดียวกันครับเลขหนึ่งเหมือนกันอ่ะเรามาดูข้างล่างดีกว่า นะครับ ข้างล่างช่องนี้เท่าไหร่ครับช่องนี้สิบช่องนี้สิบรวมกันเป็น ยี่สิบนั่นเองนะครับนี่เท่ากับตัวนี้ เห็นไหมว่าหลักสิบนะครับหลักสิบคือทางด้านซ้ายนะครับก็คือเลข สอง หลักหน่วยคือเลข ศูนย์นั่นเองนะครับอ่า ง่ายไหม นี่ครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้นะครับต่อไปจะเป็นแบบฝึกหัดที่นักเรียนต้องทำนะครับ อ่านี่ วันนี้จะให้ทำ ห้าหน้าอุ้ยเหมือนเยอะนะห้าหน้าแต่ไม่เยอะเลยนะครับมีนิดเดียวนะครับ หน้าแรกจะเป็นหน้าหนึ่งร้อยสองครับนี่หน้าหนึ่งร้อยสองนะครับแบบฝึกหัดนักเรียนทุกคนเนาะหนึ่งร้อยสามนะครับ หน้าหนึ่งร้อยสองเนี่ยให้นักเรียนทำไมครับโยงเส้นจับคู่แสดงจำนวนที่เท่ากันนะเห็นไหม ถ้าอย่างอ่ะครูยกตัวอย่างให้ หนึ่งข้อนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ในมัด ในมัดจะเหมือนกรอบสี่เหลี่ยมเลยในมัดจะมีเท่าไหร่ครับ สิบนั่นเองนะครับนับต่อครับสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนะครับโอ้โหมัดนี้กองนี้มีสิบเจ็ดเราไปดูกันว่า อะไรฝั่งขวาเนี่ยอันไหนมีสิบเจ็ดบ้าง อ่ะมาดูไม้ปิงปองนะครับเห็นไหมมีกรอบสี่เหลี่ยมรวมกันแบบนี้คือกี่อันครับ สิบอันนับต่อเลยสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดอ่าเท่ากันไหมถ้าเท่ากันโยงเส้นมาเลยครับ อ่าขอโทษทีครูโยงไม่ค่อยตรงนะฮะ อ่าตอนนักเรียนโยงก็ใช้ไม้บรรทัดได้นะครับพอดีอันนี้ครูใช้ไม้บรรทัดไม่ได้นะครับ อ่าเพราะนั้นข้ออื่น อันไหนจำนวนเท่ากันให้นักเรียนโยงเส้นไปเลยนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมเท่ากับสิบในมัดกลมๆตรงนี้ก็เท่ากับสิบนั่นเองจำไว้นะครับ ต่อมาครับ ข้อสองใหญ่นะครับเขาบอกว่าให้วง ล้อมรอบคำที่บอกจำนวนนะเราก็นับจำนวนเลยอ่ะครูจะยกตัวอย่างให้ตัวอย่างหนึ่ง ตัวอย่างสุดท้ายแล้วกันนะครับดินสอนี่ดินสอกล่องนี้แน่นอนต้องมีเท่าไหร่ครับ สิบนั่นเองนับต่อครับสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่แล้วก็สิบห้าอันไหนอ่านว่าสิบห้าครับอันนี้อ่านว่าอันนี้ใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่อันนี้สิบสาม อันนี้ใช่ไหมไม่ใช่อันนี้สิบสี่และอันนี้ล่ะนี่แหละครับอันนี้อ่านว่าสิบห้านะครับเพราะฉะนั้น ตั้งใจเรียนภาษาไทยด้วยนะครับถ้าอ่านภาษาไทยไม่ได้เนี่ยข้อนี้ผิดแน่นอนเลยอ่าที่เหลือก็นับแล้วก็วงให้ถูกนะครับ อ่ะต่อไปโอ้อันนี้ไม่ยากครับไม่ยากเขาบอกว่าให้วาดวงกลม แสดงจำนวน ในกรอบอ่าครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับอย่างแรกเขาบอกว่าสิบหกเราก็วงกลมให้เต็มก่อนเลยกรอบแรกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเราได้เท่าไหร่แล้วสิบแล้วเราต้องขาดอีกเท่าไหร่ครับสิบหกก็ต้องขาดอีกหกก็นับไปต่ออีกหกครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโอ้โหง่ายมากเลยนะครับข้ออื่นก็ วงให้ตรงตามจำนวนที่เขากำหนดมาให้นะครับ หน้านี้ก็เหมือนกันเลยนะครับวันนี้มีทั้งหมดกี่หน้าเอ่ยห้าหน้าก็คือหน้าหนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้าและ หนึ่งร้อยหก ไม่เยอะครับอ่าสำหรับวันนี้มีแบบฝึกหัดทั้งหมด ห้าหน้านั่นเองนะครับ อ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้เราก็จบไปแล้วนะครับการนับจำนวน สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ นะครับเดี๋ยวแบบฝึกหัดครูจะมาเฉลยให้ ก่อนเข้าเรียนในชั่วโมงต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า Goodbye สวัสดีครับ